ครบหรือยังอ่ะ นะ
也懂得。啊，你妈这个我了解。
อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีเวลา นะตอนนี้กี่โมงผมไม่ทราบห้าโมงเลย สี่โมงเท่าไหร่กัน อ๋อแปลว่าเราเดินขึ้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะ สี่โมงครึ่งห้าโมงหกโมง นะเดี๋ยวเรากลับไปทานข้าวหกโมงทุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องเดือด คิดหน้าเอสเอสโอ้
啊，
โจโรโจรา
我。
ฮาโจราโฮเกีย โอ้ไก่สิ มันบอกว่าขอยืมเสือมันบอกว่าโจรขโมยไปแล้วมันบอก อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็นั่งพื้นนะฮะอ่ะ อ่ะ พระเถระองค์ไหนพรรษามากนิมนต์นั่งอาสนะผมนี่เลยนะฮะ
ตกลงถ่ายรูปก่อนหรือว่าทำวัดก่อน
อ่าถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับไปยืนด้านหลังเลยนะฮะอ่ะ
อ๋อตะวันกำลังลง